สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Motorola gp328 plus นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ อันนี้มันจะมี สองรุ่นนะครับตัวนี้รูปทรงเหมือนกันเลยนะครับตัวซ้ายมือนี้จะเป็นรุ่นแรกนะครับ ส่วนตัวขวามือนี้จะเป็นรุ่นที่สองนะครับ รุ่นที่สองนี้นะครับก็คือเวอร์ชันสองนี่นะครับ การใช้งานเมนูมันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะสลับเมนูกันนะครับ แต่เมนูก็ชื่อเหมือนกันนะครับ ต่างกันที่สลับเมนูเท่านั้นนะครับอ่ะเราจะมาเริ่มวิธีบันทึกช่องพร้อมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ การบันทึกช่องนะครับ ตัวนี้นะครับอ่า มันจะอยู่ที่อ่ะเดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิดเครื่องก่อน
Frequency mode.
มันจะอยู่ตัวเก่านะครับอ่ะผมเรียกเวอร์ชันหนึ่งกันแล้วกันนะ ตัวนี้ตัวเก่านี่อ่ะเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ กดเมนู อ่าเมนูที่ สามสิบ นะครับ อ่าเมนูที่ สามสิบ นะครับ อันนี้ อ่ามันจะเป็น story แบบเอ่อ store แบบนี้นะครับอ่ะส่วนตัวนี้จะเป็นเมนูที่ ยี่สิบหก นะครับอ่ะกดเมนูกด สองหก นะครับอ่ะเดี๋ยวครับ
Memory channel.
เห็นไหมครับ มันจะต่างกันนะครับ มันจะต่างกัน อ่ามันจะต่างกันอ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับ
Menu.
อ่าเนี่ยอันนี้มันเมนูอันเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยเวอร์ชันแรกก็เมนูที่ สามสิบ
Cancel.
ส่วนตัวนี้นะครับมันก็จะอยู่เมนูที่อ่ายี่สิบหก เห็นไหมครับ มันจะต่างกันนะครับ อักษรก็ต่างกันนะครับอ่ะทีนี้อ่า จะมาบันทึกช่อง การบันทึกช่องก็เหมือนกันนะครับอ่าเมนูนี้มันจะต่างเมนูกันเท่านั้นนะครับ มันจะสลับเมนูกันอ่ะวิธีบันทึกช่อง อันนี้อันนี้ผมทำไปแล้วในใน YouTube นะครับตัวนี้ อ่ะส่วนตัวนี้อาจจะมาบอกวิธีแนะนำเวอร์ชันสองนะครับตัวนี้สามสองแปดเวอร์ชันสองนะครับอ่ะจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับ อันดับแรกเลยเกิดความถี่เข้ามาก่อนนะครับอ่ะผมจะกดหนึ่ง อ่าหกแปดนะครับหนึ่งหกแปด อ่าสี่เจ็ดห้าอันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับ เป็นความถี่สมมุติอ่ะเดี๋ยวผมรีเสียงก่อน อ่าวิธีบันทึกช่องก็ทำเหมือนเดิมครับ กดเมนูไปหนึ่งทีครับ เพื่อจะเข้าโหมดเมนูก็คือมาเมนูนี้นะครับ เมนู ยี่สิบหกนี่ครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ อ่า ถ้ามาเจอแบบนี้นะครับ ซี เอช ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แบบนี้นะครับ ก็คือหมายความว่าอ่าช่องมันถูกบันทึกแล้วนะครับอ่ะก็ไป หาที่มันไม่มีตัว ซี เอช นะครับอ่าเดี๋ยวผมดูก่อน อ่าในนี้อ่าอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เนี่ยช่องที่สิบอย่างเงี้ยอ่ามันไม่มันไม่มีอ่ายังไม่ได้บันทึกนะครับเนี่ยถ้าเป็นว่างๆแบบนี้นะครับ ไม่มี ซี เอช นี่ก็คือช่องว่างนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะบันทึกช่อง สิบเอ็ด สิบสอง อย่างเงี้ยครับ ก็คือบันทึกได้เลย แต่ถ้าบางท่านนะครับอยากจะบันทึกอ่าช่องที่ อ่าหนึ่งอย่างนี้นะครับอ่าอยากบันทึกช่องที่หนึ่งนะครับก็ไปต้องไปลบก่อนนะครับ ต้องไปลบอ่าช่อง memory ที่เราเอา บันทึกไว้ก่อนนะครับอ่ะผมสมมุติจะเอาไปไว้ช่องที่หนึ่งนะครับ ก็กดเมนูครับ ไปเมนูอันนี้เมนูบันทึกนะครับ ก็กดลูกศรขึ้นนะครับ มาเมนูนี้เลยนะครับ เมนูที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือเมนู delete นะครับนี่ครับเสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บเพื่อจะเลือกลบช่องนะครับ เราสามารถเลือกลบได้เลย up down เนี่ยครับอ่า อันนี้ตัวอย่างผมจะบันทึกไว้ที่ช่องหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วให้กด อ่าโอเคยืนยันเมนูยืนยันนะครับปุ๊บอ่าก็คือหมายความว่ามันลบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาบันทึกนะครับ วิธีบันทึกก็ถอยหลังลงนะครับ เมนูเป็นเมนู mem นี่ครับเมนูนี่เห็นไหมครับเสร็จแล้วให้กดเมนูหนึ่งทีครับปุ๊บ อ่ากดลูกศรลง อ่าช่องที่หนึ่งที่เราลบไปแล้วเห็นไหมครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่าเสร็จแล้วก็โอเคเรียบร้อยกด exit ออกมาครับอ่ะเห็นไหมครับ อ่ะ ทีนี้ก็เข้ามาดูว่า หนึ่งหกแปดสี่เจ็ดห้า นี้นะครับ มันอยู่ช่องที่หนึ่งไหมนะครับ เราก็กด V ทับ M เพื่อเข้ามาดูช่องนะครับ V ทับ M ปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับ หนึ่งหกแปดสี่เจ็ดห้า เห็นไหมครับอ่ามาอ่า เรียบร้อยนะครับ บันทึกเรียบร้อยนะครับ ข้อสำคัญนะครับ บันทึกการบันทึกช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างนี้ครับ ให้บันทึกอ่าช่องบนเสมอนะครับ ให้บันทึกช่องบนเสมอนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายอีกนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวอธิบายนิดนึง ก่อนจะบันทึกช่องนะครับ ถ้าเราเปิดมานะครับ ถ้าเราเปิดมา มาเจอแบบนี้นะครับหนึ่งกับสองนี่นะครับอ่าหนึ่งกับสองเนี่ยเราต้องออกจากช่อง memory ก่อนนะครับ โดยกด V ทับ M นะครับอ่ะกด V ทับ M นี่ครับ เห็นไหมครับ ให้มันหาย เราก็กดได้เลยครับ หนึ่ง สี่ ห้า สอง สอง ห้าอ่ะสมมุตินะครับ สอง สอง ห้า เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็บันทึกได้เลยนะครับอ่ะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ